ดีครับ อันนี้เป็นการใช้งาน FlowCOM Totalizer Toolkit นะครับ ซึ่งตัว Toolkit ตัวนี้จะเป็นตัวคำนวณ Totalizer ให้กับอุปกรณ์ เช่น FlowCom หรือค่าพลังงานไฟฟ้านะครับ แล้วแต่เราต้องการที่จะเอามาทำเป็น Totalizer ของอะไร เช่น เราผลิตไฟฟ้าได้ด้วยโซลาร์เซลล์กี่กิโลวัตต์อาวนะครับ เป็นหน่วย แล้วเราต้องการมาเข้า Flow Totalizer ตัวนี้นะครับ ก็สามารถทำได้ครับผม ทีนี้ ตัวสัญญาณนะครับ ก็มาจาก โอ พี ซี Server นะครับ ท่านก็จะต้องติดตั้งตัว GENESIS สามสิบสอง เวอร์ชันเก้าเสียก่อนนะครับ ทีนี้การ config นะครับ อันที่หนึ่งเลยเมื่อเข้าสู่โหมด Runtime เรียบร้อยแล้ว จะต้องกำหนดสัญญาณ Trigger เสียก่อน การกำหนดสัญญาณ Trigger นะครับ ก็จะต้องออกจากโหมด Runtime โดยกดปุ่ม Ctrl M นะครับ ทีนี้เราก็ไปกำหนดสัญญาณ Trigger ในช่องสีชมพูนี้ดับเบิลคลิกเข้าไป จะพบแท็บ พี พี ที ดี อี นะครับ กด Data Tag เข้าไปนะครับ จะพบว่าตัวนี้เป็นสัญญาณประเภทประเภท attribute timestamp เราต้องใช้ timestamp ครับ ถ้า timestamp เปลี่ยนแปลง ถึงจะทำให้การคำนวณ totalize เกิดขึ้นนะครับ นี่เราไปเลือกสัญญาณซะก่อน เช่นผมเลือกสัญญาณ float เจ็ด นะครับ ผมเลือกสัญญาณ float เจ็ด กด data tag เข้าไปนะครับ แล้วก็กดปุ่ม อี พี เอส เลือก attribute เป็น timestamp คลิกโอเค อีกครั้งนะครับ ตอนแรกเราเลือก float เจ็ด ก่อนนะครับ จากนั้นก็เลือก อี พี เอส editor กด attribute เลือก timestamp คลิกโอเค โอเคออกมานะครับ แล้วก็ apply โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้หมดสิ้นขั้นตอนการกำหนดสัญญาณ trigger ก็ Ctrl M เข้าสู่โหมด runtime นะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม config เพื่อไปกำหนดจำนวน FlowCom FlowCom ตัวอย่างนี้สร้างไว้ให้ สี่ ตัวนะครับ ถ้าไม่พอเช่นเราต้องการ ห้า เราก็ใส่ ห้า เข้าไปนะครับ หรือถ้าเราต้องการใช้เพียงแค่ สอง ก็ใส่ สอง เข้าไป มันก็จะใช้แค่ สอง ตัว คือตัวที่ หนึ่ง กับตัวที่ สอง ถ้าใช้ ห้า ใส่ ห้า เข้าไปคลิกโอเค แล้วออกจากโหมด runtime เพื่อมา copy edit symbol เข้าไปนะครับ แล้วก็ copy ในช่องสีเขียวเนี่ยแล้วก็วางลงไป ตัวนี้จะเป็น process point ตัวใหม่ แล้วก็จะมี number รันให้อัตโนมัติเป็นหมายเลข ห้า คือ วี ห้า ตัวนี้จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่ได้นะครับ เพราะอ้างอิงจากโปรแกรมนะครับ จะเปลี่ยนชื่อเป็น บี ห้า เอ ห้า ไม่ได้ต้อง วี ห้า อย่างเดียวนะครับ ตามที่เขาตั้งไว้ให้แล้วนะครับ ทีนี้เราลืมลืมเข้าไปกำหนดสัญญาณนะครับ เช่น float อะไรนะครับ ที่เราต้องการที่จะ เลือกใช้นะครับเป็น FlowCom นะครับสัญญาณของ FlowCom นั่นเอง เช่นผมเลือกเป็น โอ พี ซี tag ตัวนี้นะครับ มาจาก FlowCom ตัวที่ ห้า นะครับ สมมุตินะครับ จากนั้นก็คลิกโอเคเข้าไป เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ Ctrl M เพื่อเข้าสู่โหมด Runtime จากนั้นก็ Reset Totalizer ถ้าเราต้องการ Reset ค่า Totalize ตัวนี้นะครับ เช่นผม Reset เป็น ห้า คลิกโอเคนะครับ ค่า Totalizer ก็จะเป็น ห้า แล้วก็ Scan Time ต้องการเท่าไหร่ เช่น Scan Time ต้องการ สองร้อย millisec โอเคนะครับ เป็นอันเรียบร้อย นี่เราทดสอบกัน โดยมาที่ โอ พี ซี Data Spy ของ Iconic นะครับ เปิดเข้ามา ไปที่ โอ พี ซี Item My Computer โอ พี ซี Data Access Iconic Simulator Simulate พี แอล ซี Output แล้วก็สัญญาณ ทั้ง ห้า ตัวที่เราต้องการมอนิเตอร์ และอีกตัวหนึ่งก็คือ Float เจ็ด ที่เป็นสัญญาณ Trigger นะครับ เป็น Timestamp ของ Float เจ็ด เราก็มอนิเตอร์ด้วยนะครับ แล้วก็มาที่กิ่งมอนิเตอร์ ตอนนี้สัญญาณที่เป็นสัญญาณ Trigger คือ float เจ็ด นะครับ ตอนนี้ float เจ็ด ยังไม่เปลี่ยนแปลง ค่าก็ยังเหมือนเดิม ทีนี้ถ้าเรา write ค่าเข้าไปที่ float หมายเลข ห้า นะครับ ซึ่งเป็น FlowCom ตัวที่ ห้า สมมติใส่ค่า สามสิบ เข้าไป โอเค ตอนนี้เปลี่ยนเป็น สามสิบ แต่ค่า totalize ยังไม่ขึ้น เพราะว่า timestamp ของ float เจ็ด ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ในโดยปกติแล้วในการทำงานจริง ตัว timestamp ตัวนี้เราเอามาจากสัญญาณของ FlowCom ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับ ที่มีจังหวะการส่งสัญญาณมาให้ โอ พี ซี Server เท่าๆกับ FlowCom ตัวตัวอื่น ไม่ต้องพร้อมกันก็ได้ แต่จังหวะอขอให้เท่ากันนะครับ ไม่ต้องพร้อมกัน แต่ขอให้มีจังหวะการส่งค่าเนี่ยพร้อมกัน โดยปกติทั่วไปยี่ห้อเดียวกันก็จะพร้อมกันอยู่แล้วนะครับ เราก็เอา FlowCom ตัวใดตัวหนึ่งมาเป็นสัญญาณ trigger โดยเอาเฉพาะตัว timestamp ของมันนะครับ อย่างนี้ครับ ผมเอาเมาส์ไปชี้ เมาส์ไปชี้ก็จะเห็นสัญญาณนะครับ ว่ามันมาจากสัญญาณอะไร โดยที่มันมีระบุต่อท้ายว่าเป็น timestamp นะครับ ที่ผมจะเริ่มให้มันเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะ write ค่าจากศูนย์ให้มันเป็นหนึ่ง เมื่อมันเปลี่ยนหนึ่งนะครับ ค่าเดิมจากห้าเนี่ยก็จะมาบวกกับ FlowCom ตัวนี้ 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 ทั้ง ห้า ตัวนะครับ เพราะเราเลือกใช้จำนวน FlowCom ทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ โอเค เห็นไหมครับ จะเปลี่ยนเป็น สามสิบหก เมื่อกี้ ห้า ใช่ไหมครับ ห้าบวกหนึ่งเป็น หก บวกอีก สามสิบ ก็จะเป็น สามสิบหก ถูกต้องใช่ไหมฮะ ทีนี้เราลองเปลี่ยนตัวที่สอง Synchronous Write เข้าไปอีก หนึ่ง โอเค อันนี้เปลี่ยนเป็น หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ยังไม่เปลี่ยนเพราะว่าสัญญาณมันยังไม่เปลี่ยนสัญญาณตัว trigger นะครับ เราลอง manual ให้มันเปลี่ยนนะครับ จาก หนึ่ง เป็น ศูนย์ มันจะเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบเจ็ด นะครับ อ๋อ เพิ่มขึ้นเป็น หกสิบแปด เพราะว่ามันต้องบวกตัวนี้ด้วยนะครับ ต้องบวกตัวนี้ด้วย บวกทั้ง ห้า ทั้ง ห้า ตัวนี้ครับ โดยปกติแล้ว FlowCom เมื่อส่งสัญญาณไปแล้วมันจะรีเซ็ตตัวมันเองนะครับ ต้องรีเซ็ตตัวมันเอง ใช่ไหมฮะ เราลองรีเซ็ตดูนะครับ ให้เป็น ศูนย์ โอเค ตัวนี้ก็เป็น synchronous drive เป็น ศูนย์ นะครับ เฉพาะตัวที่ สอง ให้เป็น หนึ่ง นะครับ ถ้าค่าของ float เจ็ด เปลี่ยนแปลง ค่าจะเพิ่มเป็น หกสิบเก้า แล้วก็เปลี่ยนให้ float เจ็ด เป็น หนึ่ง ค่าก็เปลี่ยน หกสิบเก้า อันนี้คือหลักการใช้งานตัว FlowCom Totalizer สรุปก็คือเราสามารถใช้ trigger เนี่ยเป็น FlowCom ตัวใดตัวหนึ่ง แต่ว่าเราจะต้องเอา attribute ที่เป็น timestamp มาเท่านั้นนะครับ จะเอาเฉพาะ timestamp มาเท่านั้นนะครับ จากนั้นนะครับจะต้องมากำหนด โอ พี ซี output ตรงนี้เราจะกำหนดเพื่อที่จะเอาสัญญาณเอาค่าที่บวกกันเป็น totalizer มาแล้วนะครับ มาเก็บไว้ตรง โอ พี ซี tag ตรงนี้เพื่อนำไปใช้งานต่อ เช่น เอาไป plot trend เอาไปใช้ใน alarm เอาไปใช้ใน data recorder นะครับ เป็น history data เป็นต้นนะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ไปที่แท็บ พี วี ที ดี อี แล้วก็ไปเปลี่ยนสัญญาณนะครับ โดยกดปุ่ม Data Tag แล้วเลือกสัญญาณที่เราต้องการจะเก็บเป็น โอ พี ซี output นะครับ แค่นี้ละครับ